สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่เมืองโบราณนะคะ ซึ่งถึงทำงานมาที่สมุทรปราการ 5 ปี เข้าปีที่ 6 แล้ว เพิ่งได้มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะคะทุกคน ด้วยความตั้งใจแล้วก็ด้วยความตื่นเต้นที่ได้มาครั้งแรกเนาะ แต่อาจจะได้ชมบรรยากาศที่โอเค work น่าประทับใจแต่ไม่ได้ใส่ชุดไทยอย่างเพื่อนๆ หรือพี่ๆ ได้ใส่กันนะ ก็มาในชุดฟรีสไตล์แล้วกันนะคะ แต่สุภาพ ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ติดตามช่อง YouTube ของเถิงด้วยนะ ก็คือถ้าเป็นช่อง YouTube ของเถิงอะเป็นช่องเถิงเถิงพาแหลกนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆ หรือพี่ๆ ติดตามเถิงอยู่แล้วใน Facebook กนิกาแฮปประโคน เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะ หากเห็นในช่อง TikTok ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวไปพบกันใน EP ต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมงานกันสนุกแน่ๆเลย